ตั้งแต่ปูแต่ปูแต่ปูโบราณเขาเก่าเฮาแต่หาเก่าละพ่อแม่สอนมาสืบห้อยตาหรือว่าห้อยยายห้อยยายไต่ตามลำพื้นหัวกลับคืนเดี๋ยวหลังแล่หน้าบางที่ไปที่มาผ้าอย่างยืนอยู่ให้ลูกหลานฮับหูละถึงเท่าทุกวันละเสียงแค่จันละเพียงความกับขาละเสียงแค่จันละเพียงความกับขาหลดคือจิตวิญญาณลูกอีสานพันแผ่บ่พันแปรละเสียงแคนเห็นหาวเห็นหาวละเห็นเห็นเห็นหาวเห็นหาวละเห็นเห็นเห็นหาวแต่ข้าวดึกดำบันกระเสกกะตะกะเล่นตะละเล่นเล่นเล่นแตนเล่นแตนละเล่นต่อยเล่นแตนต่อยเล่นแตนละเล่นต่อยเล่นแตนเล่นแตนผู้เสียงแคนออดออยต่อยเล่นแตนผู้เสียงแคนออดออยจังว่าต่อลูกก่อยละมาต่อยลูกปู ลูกปูเฮ็ดโยโยหย่อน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 ผู้โยโยหย่อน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 ละลงฟอนใส่กาน สะออนและความงามในธรรมชาติสร้างสรรค์ สิ่งเกื้อกูลกันและหมอลำสุขสันต์เพราะไม่เคยขาดแคลน หมอลำอยู่ใสต้องมีคู่ใจและหมอแคนเล่นตะเล่นเล่นขับกล่อมพี่น้องแฟนๆสุขแก่แสนทางหมอแคนหมอลำสุขแก่แสนทางหมอแคนหมอลำ ส่งเสริมเพิ่มพูนเอื้อหนุนทุนทางวัฒนธรรม เสียงแคนเสียงลำเป็นสื่อกลางระหว่างชาวอีสานกล่อมกล่าวจิตใจสร้างสุขให้อภิรมย์สำราญสืบทอดกันมายาวนานเป็นที่กล่าวขานขับนำลำนำ หมอลำคือมูลมั่งคู่บานหมอลำคือมูลมั่งคู่บานเอาเจ้าอีสานละคงไว้บันแกน พอเห็นเอกลักษณ์คาลำคาลำเอ้ยคาลำคาลำให้คูและคำอยู่คู่ไทยมีใบตองมีกกมีเงา มีใบตองมีกกมีเนาแต่ขนังของเราไปนำตุ่นงำงาต่อยอดหักษามาแต่กกหักเงา ของเขาปูย่าเฮาอย่าหลงของเก่าอย่ามัวเมาของไม่อย่าหลงของเก่าอย่ามัวเมาของไม่ให้เอาใจใส่ด้วยใจหักหอม ให้เสียงแค่เนื้อเคลียคลอ เสียงลาเมื่อไว้ อบนิชิตเต้ยเศรษฐกิจพ่อเพียงสู่พี่สู่น้องเฮาฟัง เศรษฐกิจพ่อเพียงเพิ่นว่าพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าทำเด้เออเพิ่นผ้าปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้มาสั่นว่าบ่ค่อยได้ซื้อปานใดส่วนมากเฮ็ดแล้วก็ได้ขายพร้อม ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผักสวนครัวน้องไม่ต้องกลัวว่าจะขัดสนสุขใจไม่ต้องกังวลสุขใจไม่ต้องกังวลและควรปลูกทุกคนไว้ริมรั้วบ้านเป็นอาหารไว้รับประทานเป็นอาหารไว้รับประทานไม่ต้องไปซื้อไปหาเด้อไม่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดราคาได้ดีปลูกพริกผักชีกะหล่ำปลีใบโหระพาผักบุ้งแตงกวาไปซื้อไปหามาทำไม ปลูกรั้วกินได้จะสุขสดใสได้ไว้ตำมินและจะสุขสดใสได้ไว้ตำมินปลูกหอมไปใส่ขวดซีนเด้อปลูกหอมไปใส่ขวดซีนผักตำมินกระลวกกินกับเจียวปลูกผักแพ้วไว้ใส่ลาบก้อยลาบก้อยเด้อลาบก้อยลาบก้อยซอยใส่ละกะเมละใส่ดีดีละมีผักบุ้งบักคุงหอมปีสาลพีแนวผาหักอ้อมแก่กะยังได้ สรรหามาไว้กำลังใจละคิดให้ทวนทีขันมีซุปก็แล้วแม่นละบักมีบักมีโอ้ยบักมีบักมียังอาสิได้เป็นละใส่หอมนั่นละนาละแฟนละฟังนี่นามละนาละแฟนฟังนี่นาต้มสมกบก็ยังได้ใส่คาต้มสมปลาละก็ยังได้ใส่หัวเชียงไข่อยู่ริมหัวหัวเชียงไข่อยู่ริมหัว